มาจ้า เอฟ ซี ทุกคนกินตำเมี่ยงหัวสิไข่เด้อตาโตตาแซ่บขนาดแดดก็ฮ้อนเมี่ยงเมี่ยงนี่ชวนกินตำเมี่ยง นี่กินกับบักมี่ในต้นนี่แหละมีน้อย นี่ก็หน้าเพิ่นหิวข้าวเพิ่นอันลักอันต้มอันนี้ของแม่เฒ่ามากิน มาเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคน
อ่ะสบายดีพี่น้องอ่ะลืมบ่วงทำไม
เบิ่งขอแป้วให้
ไป ตำเมี่ยงพี่น้องเอ้ย แต่อ้นไปกินบางมี่
ก็น่าเพิ่นกินข้าวเที่ยงข้าวเช้า กล้องเขาก็คือเงี่ยงสะเละสะเงะสะงะ แป้งก่อนอ่ะ
มามามา
เขาก็ตั้งไกลๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยตั้งใกล้เลย คนแห้งเริ่มผู้ให้อยู่ อ่ากินนั่น เอฟ ซี ว่า คือบอลรีวิวให้เบิ่งแน่น้ำน้ำหนักลดลงหลายปานใดล่ะ มันสิลงจังได กินสามมื้อแรกสี่มื้อแรกหันลงไปโลกว่า มื้อที่หามาฟาดเบียร์น้ำกระท่อมใส่ขึ้นมาสองกิโลโอ้ยท้อเลยบานเศร้า เนี่ยมีดคอยอยู่นี่ไปใส่ จบเลยพี่น้องเอ้ย ลบมากินเบียร์กินน้ำกระท่อม จบเฮเลย
พอแล้วเนาะ
มาเด้อกินเหียงเด้อ เหียงมักมี่ เหียงหัวจิงไข่นี่ พอดีแดดเลยแหละนี่ช่วงบ่ายนี่ แดดขนาดเลยแหละ โอ้ยลืมให้ลุงบนซื้อกระแลมให้ลุงหน่อย
โทรเอาลุงให้ลุงเบิ้ลซื้อผักหอมบัวมาเลยลกของผักหอมบัว
อืม เดี๋ยวค่อยโทรไป ลูกเขาบวมเลย กระแดง ผมแล้วบัดนี้มุ่งอะ สบายใจแล้วมีห้องแดดแล้ว คุ้งเลยเด้บัดนี้ บ่มีหมองบ่มีอัน บ่มีหม่องสิเฮ็ดหยังแล้ว เนาะ เต็มหรอ ฝนตกกัน สบายเลย บ่เปียก ตากผ้าตากแพรเห็ดลาวตากแพรผ้าอยู่พี่เอามาตั้งพี่ มันบ่ไปเกะกะอยู่ห่ะ ต้นมะม่วงต้นนี้ ปลูกพิษเลยนะเฮ้ยเนาะ
อืม มันงำของเขางำอยู่
คือว่าเลยแต่เก่ามันก็บ่ได้มีกบม่วงเขากะ พออยู่มันก็งำไป ตะกี้มันมีแต่ต้นมะม่วงต้นเดียวนี่ เขาไม่เท่าอันซีนั่น บ่ใหญ่เลยเนาะ ทำเก่าเนาะ
หมองแล้วนี่
อืม สามปีละพอมาอยู่นี่ก็สามสี่ปีละ มะม่วงเขามันยังสัตว์ขึ้นอยู่เด็ก มันยังไง อ่อนเลยมาเฮ้ย
อืม
เปื่อยแล้ว เป็นยังไม่ตำเมียง เออพายงอดไปซื้อกระแลมมันก็ซื้อซื้อน้ำอารมณ์ให้กินเลย
อืม
น้ำแข็งเขายังวะ
หมดแล้ว มาเพิ่ม
ตั้งไว้เลยโลดมื้อนี้ มื้ออื่นก็ได้เห็ดตัวเทิง
สั่งใหม่มาก็แล้วเฮ็ด
อืม ได้ห่านไม้ก็ใกล้ๆนี่ เอาน้ำไม่เท่าก่อน อันนั้นยังหายแล้ว ไม่ยาก ผู้บ้านมาอยู่สึก
<laughs> นานฟักมันสิเป็นบ่เฮยบัดนี้ ผมนะ
มันบ่ถึกแดดเนาะ
ลองปลูกมั้งลองมาผมครับปลูกได้ก็ปลูกกันเลย
อืม
ปลูกบ่ได้ก็ง่าย
<laughs> บ้านเป็นใหญ่ ที่แรกพอให้เจ้ามาไว้พี่ ต้องคอยว่าก็เคยเห็นหลังคาอยู่เด้อ มันถึกแดดในบ่แน่นะ ตั้งแคมหัวจ้ะ <coughs> ปลูกซ้ำนี่คอยดูอยู่ดินมัน ควรดินมัน รับปุ๋ยแล้ว
ลูกบอลเนาะเฮ้ยขนาดใหญ่ๆได้ไปเลย นะครับ
มีค่าหลาย เพราะว่าพักงานเนี่ย ถืออยู่แล้ว ที่ปลูกมันยังหรือขั้นไปตลาด น้องเธอเล็กๆน้อยๆกัน ไปตลาด คือจะซีนหิวมากเลยอ่ะ ไปพัก ตัวมัน ปลูกยากค่ะ เป็นเส้นผักกะโหลกกะหล่ำมันนานเป็นเปลืองฝุ่นเนาะ ผักกระดอกกระดอกนี่ก็ซื้อเอา อันนี้เขาจะเผ็ดลาบเผ็ดเจียว เผ็ดรส
ยางยางยาง ยางมันลายยางมัน
น่ะเห็นบ่ มันบินขึ้นมา
เป็น
ไก่ มันเคยบินแล้วก็บินตลอดได้ไก่ชุดนี้ มันโตบ่เคยขึ้นมาก็บ่ขึ้น ห้างเป็ดนะไก่ขึ้นไปพักเสียเฮ้ย
พอเอาออกแล้วพอจับออก
ฮะ
มันบ่เจอหางใครจับ
มื้อเช้านี่ได้ เจ้าขึ้นไปจับออกให้มันพักเลยแหละลำไรจ้ะ
บ่ผักหางหนึ่งสิ
ฮะ
มันมีสองหางใกล้กัน
ห้างบุ่มหาคอยเห็นไก่ไปพัก
แต่เมตามอนเบาะเลย ไก่เตี้ย
บะ
เขาเบิ่งเบาะตัวหนึ่งครับ
มันเผาเมียเลยมันอยู่ในผมนะ
อืม
มันเมียมาไข่อยู่นี่บอก หึ เอาน้ำเย็นก่อน
อืม กินเลยจ้ะ
ไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปนี้กะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้ อ้นใหญ่แม่ลูกสอง บ๊ายบาย
บายพี่น้อง